ไอแอลออกตามหาจิ๊บทันทีมันไม่สนหรอกว่าเธอผิดหรือถูกรู้แค่ว่าเธอกำลังลำบากและอาจโดนพวกทวงหนี้เล่นงานมันขับเวฟตระเวนหาตามทุ่งนาก็ว่างเปล่าซอยไหนที่คิดว่าเธอน่าจะไปก็ไม่มีวี่แววสุดท้ายก็เลยบิดไปหาไอ้หมูสามีของจิ๊บโดยตรงจิ๊บนี่เท่าไหร่ใครเป็นเจ้าหนี้ไอแอลถามตรงๆไอ้หมูกลับย้อนว่ามึงเกี่ยวอะไรกับจิ๊บเขาเลือกกูไม่ใช่เลือกมึงไอแอลสวนกลับทันควันก็กูเป็นหนี้จิ๊บกูกำลังจะหาเงินมาใช้คืนพร้อมกับดอกคำพูดนั้นทำให้ไอ้หมูนิ่งไปสักครู่มันรับรู้ว่าเหมือนไอแอลกำลังจะช่วยก่อนที่มันจะปริปากว่าจิ๊บติดเสือพิษเกือบสามแสนใช้ไปแล้วแสนกว่าดอกโหดเกินที่จะจ่ายทันไอแอลไม่รอให้ไอหมูพูดจบมันก็บิดเวฟออกไปทันทีแรกๆคิดว่าจะไปหาพระองค์แต่ก็รู้ว่าพระองค์ก็คงลำบากมันก็เลยเลี้ยวไปหาเฮียคงเศรษฐีที่พอจะพึ่งได้เฮียครับผมขอยืมสักแสนได้ไหมมันพูดเสียงแข็งโดยอ้างว่าเป็นหนี้ของตัวเองไม่เอ่ยเลยสักคำว่าที่จริงก็คือทำเพื่อจิ๊บเฮียคงหัวเราะจนสำลักน้ำมึงคิดว่ามึงสนิทกับกูแค่ไหนถึงกล้ามาทำตัวเป็นภาระแบบนี้ไอแอลยังยืนกรานคิดดอกเท่าไหร่ก็เอาครับหรือจะให้ผมทำอะไรก็ได้มันแทบจะคุกเข่าลงตรงนั้นเฮียคงเลยห้ามไว้ถอนหายใจยาวๆถ้ามึงกล้าจริงก็กลับไปทำงานเดิมที่มึงถนัดเซไปเอาโฉนดที่ดินบ้านเมียกูมาเอามาให้กูแล้วมึงก็เอาเงินแสนนี่ไปไม่ต้องจ่ายดอกกูรู้ว่ามึงเป็นคนรักษาสัจจะไอแอลนิ่งไปคิดทบทวนผิดชอบชั่วดีแต่พอคิดถึงจิ๊บมันก็พยักหน้ารับปากทันทีทันใดนั้นประตูห้องเฮียคงก็เปิดออกหญิงสาวเดินออกมาช้าๆเธอคนนั้นคือจีจี้ลูกสาวเฮียคงเอ่ยตามพ่อมีแขกมาจากไหนคะเฮียคงเอ่ยว่าลูกน้องเก่าพ่อเฉยๆวันนี้มันกลับมารับงานไอแอลและจีจี้สบตากันเป็นครั้งแรกมันรู้ตัวเองว่าแม้มันจะเป็นคนดวงซวยแต่มันก็มักจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์เสมอไอแอลเดินจากห้องพร้อมเงินสดหนึ่งแสนด้วยความหวังเต็มเปี่ยมและความซื่อสัตย์